เพื่อนๆชาว Facebook ชาว Socialcam ชาว Timeline ชาว Google ชาว YouTube นะคะ วันนี้ก็เห็นเลยไหมคะเนี่ย หมูทอดกระเทียมนะคะยำวุ้นเส้นหอยของมันนะคะ ของทอดนะอารมณ์นะคะ วันนี้ก็ มาแนะนำสิ่งดีๆเพราะเต็งก็ทานอยู่เหมือนกัน วันนี้ไม่พูดถึงแอฟริกันกับตัวร้านและ วันนี้จะพูดถึงตัว ID ตัวความพิเศษของตัว ID Slender อย่างแรกเราดูโรงงานนะคะว่าผ่านอย.หรือเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ราคาหน้ากล่องเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผู้มีโรคประจำตัวอะไรไม่ควรจะทานอะไรยังไงนะคะ เพราะมีคำเตือนอยู่นะ แล้วก็ล็อตอันนี้เป็นตัวล็อตใหม่ล่าสุดเลยเห็นไหมคะ ปี 2014 เดือน 9 นี่เองนะคะ ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาจะบล็อกไขมันใหม่ทันทีนะคะ เวลาที่เราทานเนี่ยอย่างเช่นพวกของมันของทอดของหวานหน้าลมนะคะ หรือว่าคนที่มีไขมันพอกมากๆเซลลูไลท์พวกหน้าท้องต้นแขนสะสมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ หรือว่าบวกกับคนที่ยังติดทานแป้งไขมันนะคะ ของทอดต่างๆเนี่ย ใช้ตัวนี้บล็อก ทานก่อนอาหารเพราะว่านี่เพิ่งทานไปนะคะ ก่อนอาหารแต่ทานกับน้ำเปล่าอย่าทานกับน้ำอัดลมนะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวอาหารเสริมเนี่ยออกฤทธิ์ได้เต็มที่ แล้วพอเสร็จเราก็อยากตามใจปากเนอะบางทีบางวันเราก็อยากจะกินของมันของทอดน้ำลมของหวานบ้าง มันก็จะเกิดกระบวนการในการบล็อกไขมันที่เราใหม่ที่เราทาน แล้วก็ขับออกเป็นไขมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ burn นะคะ หรือว่าเป็นทางอุจจาระหรือว่าปัสสาวะ แล้วก็ปลอดภัยไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีผลข้างเคียงไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่ใจสั่นไม่โยโย่นอนหลับเป็นปกติ เพราะว่าได้ทดลองทานแล้วนะคะ ตัวนี้บางทีก็พกไปข้างนอกก็ต้องตัดให้มันเล็กหน่อยเพราะว่าจะได้สะดวกเนอะเพราะว่าแผงเต็มๆมันจะเป็นอย่างนี้นี่ นะคะ ก็การันตีเลยว่าตัวนี้เกี่ยวกับคนที่ยังติดกินของมันของทอดนะลมของหวานอยู่ แต่ว่าแนะนำให้ลองงดดูบ้าง แต่ว่าของเบนเนี่ยกินนี่ไม่ได้กินทุกวันนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไขมันจะอกตาย ก็คือบางวันความอยากของคนเรามันก็มีต้องอยากกินบ้างเป็นแบบกรุบกริบมันทำให้เราฟินเนาะก็แนะนำว่าทานได้ก็ทานเป็นบางมื้อบางวัน แต่ว่าอย่าทานพร่ำทานเพื่อเพราะว่าจะได้สุขภาพที่ดีแล้วกันนะคะ ก็ยังไงก็เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพบ้าง แล้วก็อาหารเสริมที่ดีต่อตัวเราบ้าง ก็วันนี้ก็ให้ดูในเคสเพราะว่าเรายังติดกินของมันของทอดหน้าลมบ้างเนาะก็ยังวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ชนแก้ว ค่ะ แล้วก็สนใจก็สามารถทักมาที่ LINE benzy23 ได้เลยนะคะ BENZZEY23 หรือว่าเบอร์ 0846697896 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ